มา
อ่ะมาดูอีกหนึ่งอาชีพเหมือนกันฮะ
หิวเลย
ที่นี่แปลกใจจังเลย
ค่ะ
เขาเคยเป็นอดีตโปรแกรมเมอร์ฮะแต่เขาบอกว่าทิ้งเงินเดือนหลายหมื่นนะไปแปรรูปโกโก้ขาย
อืม หืม
เพราะว่าหนึ่งไม่รู้สิอาจจะเป็นอะไรที่ชอบด้วย
อ่า
หรือว่ามันคืออาชีพที่ใช่แล้วเขาเพิ่งจะมาเจอหรือเปล่า
ค่ะ
อะไรแบบนี้นะครับ
คนละสายเลยนะคนละแนวเลย
คนละสายเลยใช่โปรแกรมเมอร์นะครับแล้วก็ทิ้งเงินก็ได้ตั้งหลายหมื่นนะต่อเดือนนะครับแต่ทำไมเดี๋ยวไปดูกันครับ โกโก้นิบเมล็ดโกโก้คั่วแล้วนะฮะเดี๋ยวดูนะกินได้เหมือนถั่วแล้วก็ชากะลาโกโก้
ค่ะ อืม
นะฮะสินค้าขายดีแบรนด์อภิญญาของสวนโกโก้300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประจวบนี่ก็นอกจากสับปะรดแล้วนะเขาก็ยังมีโกโก้นะตอนนี้นะ
ค่ะ
นี่มีคุณอภิญญาเกษมสุขไพศาลนะครับเขาบอกว่าเคยทำงานนะคุณผู้ชมเป็นโปรแกรมเมอร์บริษัทแห่งหนึ่งเงินเดือนหลายหมื่นเลยนะครับ
อืม
แลกกับต้องทำงานตลอด24ชั่วโมง
โอ้โห
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
เข้าใจยังถึงบางอ้อยัง
ถึงบางอ้อแล้วค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่อย่าเพิ่งถึงนะแล้วทำมาเป็นแบบนี้24ชั่วโมงเนี่ยเป็น10ปี
โอ้โห
อยู่แบบนี้
ไม่ไหวอ่ะ
นะฮะช่วงหลังเนี่ยต้องเดินทางนะครับไปกับที่ทำงานจังหวัดราชบุรีกับที่บ้านจังหวัดประจวบเพื่อดูแลแม่และพ่อนะครับก็เดินไปเดินมาเดินทางไปเดินมาอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
จึงตัดสินใจลาออกแล้วก็ไปต่อยอดสวนโกโก้ที่ครอบครัวเขาปลูกเอาไว้ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่
ค่ะ
อ้าวได้เวลาแล้วต้องกลับแล้วล่ะ เดิมเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาขายแค่ผลสดแล้วก็เมล็ดแห้งแต่ปัจจุบันเนี่ยนำมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าหลายอย่างนะครับราคาจับต้องได้ทั้งจะเป็นเครื่องดื่มก็ดีเป็นขนมก็ดีมีหมดเลยอันนี้ถูกใจคนที่รักสุขภาพเพราะโกโก้เนี่ยนะครับมีสารฟลาโวนอยด์
อืม
นะฮะที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะครับที่นี่นะตอนนี้นะครับเขาต่อยอดแล้วแป้งเขาเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วเพื่อให้ประชาชนแล้วก็นักเรียนนักศึกษาเนี่ยเข้าไปศึกษาดูงานกันได้
ค่ะ อ๋อ
นะครับแบ่งปันกัน
ค่ะ
พิกัดสวนเนี่ยนะครับตั้งอยู่หมู่บ้าน18หุ้น
ค่ะ
หุ้นเยอะจังหมู่บ้าน18